สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ สวัสดีวันที่ 24 มิถุนายน 2568 นะครับ วันนี้ก็ได้ฤกษ์ปล่อยรถใหม่1คันนะฮะ คันนี้ก็จะเป็น Honda Wave 110 ตัวล้อแม็กสีดำเหลืองใหม่ปี 2025 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เนื้อสีก็จะเป็นสีดำเงานะฮะ ตัดด้วยสติ๊กเกอร์สีเหลืองนะครับนี่ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีใหม่ลายใหม่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวท็อปเลยนะฮะ ก็จะเป็นตัว ล้อแม็กสตาร์ทมือนะครับ สำหรับ Honda Wave 110 นี่มีให้เลือกอยู่ 4 รุ่นนะก็จะเป็นรุ่นธรรมดานะฮะตัว ดัมเบรกหน้าหลังนะล้อซี่ลวดนะครับ ตัวนั้นก็ตัวเริ่มต้นนะฮะราคาอยู่ที่ 38,600 บาทนะครับ แล้วก็ตัวดิสหน้าสตาร์ทเท้า 43,000 บาทนะครับ แล้วก็ตัวดิสหน้าล้อซี่ลวดสตาร์ทมือนะฮะ 45,900 นะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวท็อป ราคา 47,900 บาทนะครับ อันนี้คือราคาล่าสุดเลยนะฮะสำหรับ Honda Wave 110 ตัวล้อแม็กสีดำเหลืองใหม่ปี 2025 นะครับ เงินสด 47,900 บาทนะครับ แล้วก็มีให้เลือกอยู่ 5 สีนะฮะสำหรับตัวล้อแม็กนี่มีให้เลือกอยู่ 5 สีนะครับ ก็จะมีสีดำเหลืองตัวนี้นะครับ สีแดง สีน้ำเงินนะครับ สีขาวน้ำเงิน แล้วก็ สีเทาดำนะครับ เนี่ยสีดำเหลืองใหม่นะครับ ของเราก็จะแถมหมวกกับเสื้อนะครับเนี่ย สีใหม่ลายใหม่สติกเกอร์ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้ตัวท็อปนะก็จะเป็นตัว สตาร์ทมือแล้วก็สตาร์ทเท้านะครับ แล้วก็ตัวล้อแม็กนะ รถใหม่ก็จะเติมน้ำมันให้ลูกค้า 100 บาทนะครับ ตัวนี้เรือนไมล์นี้จะเป็นแบบอนาล็อกอยู่นะหรือว่าแบบเข็มนะครับ เนี่ย ตัวนี้ Honda รับประกันเครื่องยนต์ให้ 3 ปีนะฮะ30,000 กิโลเมตร ส่วนระบบหัวฉีดรับประกันให้ 5 ปี 50,000 กิโลเมตรนะฮะ แต่ว่าเงื่อนไขการรับประกันนี่ต้องนำรถมาตรวจเช็คตามระยะทางนะฮะครั้งแรก 1,000 กิโลนะครับพอต่อไปก็ 4,000 แล้วก็ ทุกๆ 4,000 กิโลนะครับ ตัวนี้ก็ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะฮะแล้วก็เป็นระบบเกียร์นะครับ เกียร์นี้จะเป็นเกียร์วนนะครับ1ถึง4นี่เหยียบไปข้างหน้าเลยนะฮะเวลารถจอดนิ่งนี่เหยียบไปข้างหน้าก็เป็นเกียร์ว่างได้นะครับ เนี่ยเครื่องตัวใหม่อูดเครื่องก่อนส่งมอบลูกค้า เครื่องตัวใหม่นี่เงียบมากนะครับ ตัวนี้ขนาดเครื่องยนต์ 110 ซีซีนะฮะ1ลูกสูบ2วาล์วขนาดลูกสูบอยู่ที่ 47 มิลนะช่วงชักนี่ 63.1 นะครับ ลูกเล็กแต่ชักยาวนะฮะก็ เน้นประหยัดน้ำมันนะฮะยางนอกก็ใช้ของดูโรนะฮะ ล้อแม็กลาย 5 ก้านสีดำด้านนะฮะก็เป็นระบบยางในอยู่นะฮะยังไม่เป็นยางแบบเรเดียลนะครับ อันนี้ก็คือราคาล่าสุดเลยนะครับ เดือน มิถุนา2568 นะฮะ เงินสด 47,900 บาท พร้อมโอน พร้อมทะเบียน พร้อมพรบนะฮะ เงินผ่อนนะครับสำหรับลูกค้าเครดิตดีก็ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 350 บาทนะครับออกรถได้เลยนะฮะค่างวดส่งยาวสุดได้ถึง 48 งวดนะครับ 1,705 บาทนะครับ48 งวดนะครับ บัตรใบเดียวนะครับออกได้เลยนะฮะ ทุกวันนี้ก็ออกง่ายนะครับ บัตรใบเดียวออกได้เลยไม่ต้องใช้คนค้ำนะฮะ สำหรับท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับที่ 0921577129 นะครับร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ นี่ฮะลูกค้านั่งรอรับรถอยู่นะครับผม สำหรับท่านใดที่สนใจนะหรือว่าถูกใจก็ สอบถามเข้ามานะฮะ เนี่ยสีดำเหลืองใหม่ ก็มีให้เลือกอยู่ 5 สีนะฮะสำหรับตัวล้อแม็กนี่มีอยู่ 5 สีนะครับ ส่วนตัวล้อซี่ลวดนะฮะตัวดิสหน้าก็มีอยู่ 3 สีนะฮะแล้วก็ตัวดัมเบรกก็มีอยู่สีเดียวนะก็จะเป็นสีดำนะครับ นี่ฮะสวยงามเลยนะฮะ ตัวนี้เปิดเบาะก็จะเป็น ข้างหลังอยู่นะครับ สำหรับ Honda Wave 110 นี่อัตราประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 76.9 กิโลต่อลิตรนะฮะ เติม 1.3 นี่ขับได้ถึง 100 กิโลนะฮะแล้วก็ถังน้ำมันนี่จุน้ำมันได้ถึง 5 ลิตรนะฮะถังใหญ่มากนะเติมเต็มถังนี่ขับ 300 กว่าโลนะครับ เพราะว่าลิตรหนึ่งนี่ขับได้ถึง 76.9 กิโลต่อลิตรนะครับ ราคาล่าสุดตอนนี้ก็ 47,900 บาทนะฮะสำหรับท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามานะฮะ 0921577129 นะครับร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะ เงินสดก็ขายเงินผ่อนก็ขายนะครับ นี่สวยงามเลยนะฮะ ตัวนี้ระบบไฟนี่จะเป็นไฟหน้าอย่างเดียวนะฮะที่เป็น LED นะฮะส่วนไฟเลี้ยว ไฟท้ายไฟรีก็เป็นแบบธรรมดาอยู่นะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะฮะที่เคยซื้อหรือว่าเคยสอบถามรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเอาราคามาเทียบกันดูนะครับว่าแต่ละร้านแต่ละพื้นที่ขายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับส่วนที่นี่เงินสด 47,900 เงินผ่อนดาวเริ่มต้นอยู่ที่350 บาทออกรถได้เลยทั้งงวด 1,705 บาท 48 งวดบัตรใบเดียวนะครับออกได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับขอบคุณมากๆนะครับ